สวัสดีครับส่องชัดๆวันนี้กับ เหรียญหลวงปู่ทวด รูปอาร์ม รุ่นเบตงสอง เนื้อเงิน วัดช้างให้ จังหวัดปัตตานี สร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก เป็นรุ่นเนื้อเงิน เรามาดูรายละเอียดของ เหรียญรุ่นนี้กันเลยครับ เบื้องต้นครับเราจะดูถึง รูปแบบพิมพ์ ความคมชัด ผิวพรรณพระ มิติของพระ ด้านหน้า ด้านหลัง ด้านข้าง ต่อจากนั้นเรามาส่องชัดๆกันครับ เบื้องต้นครับเราดูไปที่บริเวณใบหน้าหลวงปู่ทวด เราจะเห็นเปลือกตาทั้งสองข้าง นูนคมสัน ด้านในถ้าเราส่องสังเกตดีๆ ถ้าเราเอียงดูเล็กน้อย เราจะเห็นเม็ดตา ช่วงระหว่างคิ้ว จะหนาทั้งสองข้าง เราจะเห็นรอยหยัก ร่องบนหน้าผาก บริเวณด้านใบหู จะคมสัน โหนกแก้มจะนูน ช่วงจมูกจะเรียวยาว ร่องแก้มร่องปากจะยุบลงไปเยอะครับ ช่วงคอจะเห็นรูปกระเดือก และรอยเหี่ยวย่น สังคติจะใหญ่พาดลงมาระดับจนถึงเอว ถ้าเราเอียงด้านขวามือเล็กน้อยเราจะเห็นเป็นสามเป็นสามแผ่น กลีบริ้วจีวรจะห่อ รัดประคตช่วงระหว่างเอว จะเป็นเส้นและคมสัน ช่วงแขนทอดลงมาที่มือบริเวณมือจะใหญ่เป็นพิเศษ ช่วงหน้าตักรอยเหี่ยวย่นของจีวรจะคมชัด ฐานอาสนะที่นั่งจะเห็นรอยริ้วเป็นเส้น อักษรชื่อหลวงปู่ทวดจะจมลงไปและคมชัดลึก ต่อโค้ดอีกหนึ่งจุด เรียวเล็กและคมชัดมาก พื้นเหรียญผิวจะตึงทั้งหมด ต่อจากนั้นเรามาดูด้านหลังเหรียญรุ่นนี้กันครับ เริ่มจากด้านบน ขอบข้างขอบบน จะบิ้นขึ้น จะปิ้นขึ้นทั้งหมด พื้นเหรียญผิวจะตึง ยอดเจดีย์ ให้เราเอียงดูเล็กน้อยเราจะเห็นด้านปลายด้านบน เป็นแท่งยาวเรียวคมสัน ลักษณะเหมือนลูกศร ความคมชัดของ ร่องเจดีย์ร่องจะลึก มิติของเจดีย์แต่ละจุด จะลึกและคมชัดมาก ร่องอักษร จมลงไป ร่องจะลึกและเรียวเล็กคม ร่องอักษรช่วงล่าง เรียวเล็กและคมมาก ช่วงร่องกระแทกด้านใน จะเกิดจากในบล็อกให้เราเอียงเล็กน้อยเราจะเห็นเป็นเส้นซ้อน ต่อจากนั้นเรามาดูขอบตัดด้านข้าง เริ่มจากด้านหน้าเหรียญพลิกด้านขวามือเริ่มจากด้านบน ตัดฉีกครึ่ง ต่อจากนั้นเรามาดูด้านหลัง พลิกมาด้านหน้า เริ่มจากด้านซ้ายมืออีกครั้งหนึ่ง ขอบตัดด้านข้างของเหรียญรุ่นนี้จะเป็นลักษณะนี้ วิธีการบูชาพระคาถาหลวงพ่อทวด ตั้งนะโมสามจบ ตามด้วยนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา พุทธคุณจะโดดเด่นเรื่องแคล้วคลาดเมตตามหานิยม เกื้อหนุนดวงชะตาสำหรับผู้ที่สวมใส่ ขอได้ไหว้รับ ให้ความเป็นเจริญรุ่งเรืองสำหรับผู้ที่สวมใส่และบูชา ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปให้กับผมด้วยนะครับ หรือเข้าไปในช่องของ YouTube พิมพ์คำว่า Z ใหญ่ W O M Z ใหญ่ W O M ห้าสี่ห้าเก้าห้าสาม จะเจอรายละเอียดของการทำคลิปภาคก่อนหน้านี้ทั้งหมด สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ